สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft กันครับ ก็ผมเกิดมา ในบ้านใช่ไหม ในบ้านแหละ แล้วก็ ดูโต๊ะครับหน่อยดีกว่าในนี้มีอะไรบ้าง ก็เก็บเนื้อซอมบี้ที่ลงจากเหมืองตอนครั้งที่แล้ว แล้วก็เก็บกระดูก แล้วก็ของที่ได้มา ซึ่งไร้ประโยชน์ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ไร้ประโยชน์ เดี๋ยวกดผิดเมื่อกี้ ก็เก็บไอ้ redstone กับ gunpowder แล้วก็ตาแมงมุม ก็หินดำ แล้วผมเก็บหนังด้วย แผ่นซีดีมันซ้อนกันไม่ได้ลืมเลย ก็เก็บของที่มัน ค่อนข้างจะไร้ประโยชน์ นอกจาก ไอ้ม้าไอ้ชุดเกราะม้านะครับ โอ้ยมืดมากเลยข้างนอก วันที่7เองวันนี้ ก็ผม ขึ้นไปจากบ้านดีกว่าผมจะไปลงเหมือง ก็ผมฆ่าแกะก่อนดีกว่านะครับ โอ้ยแกะสามสี่ตัว โอ้ย ซอมบี้ไฟลุกด้วยครับอันนี้ แต่ผมไม่เก็บเนื้อมันดีกว่า ผมก็เดินไปเหมืองดีกว่านะครับ นี่ ก็ต้องเข้าดงเหมือนกันเหมือนเดิม ก็ลงไปเลยดีกว่าโอ้ยเจ็บ ตรงนี้โอ๊ยโอ๊ยเจ็บตรงนี้ทุกรอบเลยแล้วก็ตัดมาตรงอยู่ในเหมืองตรงนี้แล้วนะครับ ก็ปักทอดก่อนมันมืดมาก โอ้ปักอุ้ย อะไรอะซอมบี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยผมเดินเดินไม่ไปติดบล็อก ฆ่าได้2ตัวเลือดเหลือนิดนึง อุ้ยซอมบี้เกาะทอง อุ้ยข้างหลังข้างหน้าโอ้ย ไปดีกว่า สู้ต่อดีกว่า ผมจะสู้ เพราะผมขี้คันเพราะผมขี้เกียจหนี โอ้ย โอ้ตกแล้วว่ะตกแล้วว่ะ โอ้ยจะตายเฮือ ตายเฉยเลยเพราะตกลาวา ไม่ได้ตายเพราะซอมบี้ โธ่ ตายแบบโคตรแปลกก็ตัดลงมาตอนอยู่มาเก็บของเลยนะครับ ชุดเกราะ แล้วก็ pickaxe กับขนแกะ โอ้ยเฉียดตรงนี้อีกแล้ว ดูก่อนอะไรหายไป ใส่ชุดเกราะด้วย รองเท้ายังเป็นรองเท้าหนังอยู่เลยอะ ใส่โล่ด้วย อะไรของผมหายไปวะ อะไรหายอ่ะ งั้นผมลืม น่าจะท็อตมั้งนะครับ นั่นไงท็อตผมเห็นแล้ว เก็บเหลือ15อันเองอ่ะ ก็ปักท็อตไปก่อนเลยดีกว่า โอ๊ยอะไรโดนอะไรตีอ่ะ ปักท็อตก่อนเลยดีกว่า โอ้ยทอง โอ้โห ซอมบี้ลูกซอมบี้กับพ่อมัน ผมไม่ชอบเลยอะ ตีให้ตายหมดเลย3ตัว แล้วก็ขุดทองดีกว่าผมต้องการทองอยู่ตอนนี้ ผมอยากได้เอาไปทำ อะไรสักอย่างนี่แหละ โอ๊ยโอ๊ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ โอ๊ยโอ๊ย skeleton นี่หว่า <coughs> โอ้ skeleton เอาค้าง มัน drop อะไรด้วยก็ไม่รู้อะ กินเนื้อก่อนดีกว่า ให้เลือดให้เต็มก่อนตอนเนี้ย งั้นเดี๋ยวตายแน่เลยถ้าเลือดไม่เต็มอ่ะ ก็ผมขอเร่งความเร็วก่อนเลยนะครับ ให้เลือดเต็มไปเลย ตอนนี้เลือดก็ใกล้เต็มแล้วนะครับ ก็ออกไป ทำปักทอสแล้วก็ ปักทอสนั่นแหละเอาทอสเหลืออันเดียวแล้วอ่ะ โอ้หมดแล้วก็ขึ้นกลับขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ ก็เดินขึ้นไปข้างบนเลย กินเนื้อด้วย เนื้อซอมบี้หมดแล้ว เดี๋ยวทางขึ้นอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ ทางขึ้น ผมก็ ขึ้นไปเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็ มันก็น่าจะใกล้มืดแล้วไหมอ่ะ แล้วว่ายังก็ไม่รู้แต่ทอสผมหมด ผมก็เลยขึ้นไปคราฟทอสก่อนดีกว่า ก็ ตอนนี้ก็เดินเพลินๆนะครับ แต่ก็ตกเมื่อกี้ ก็เดินขึ้นไป เรื่อยๆ ผมน่าจะเดินขึ้นไปคราฟทอสนะ ถ้าผมจะพูดวนไปวนมาทำไมเนี่ย ไหนทางขึ้น อ๋อ นี่ โอ๊ย ตกอีกแล้ว ทำไมผมต้องตก เจอ อ๋อ เมืองตรงนี้ผมยังไม่ได้สำรวจเลยอะ แต่ว่าผมเดินเข้ามาทำไมโดยที่ไม่มีท็อตเนี่ย ก็ขึ้นไปแต่ผมรู้สึกมันขึ้นยากเพราะว่าผม กระโดดได้พวกเดียวก็เร่งความเร็วกันเลยดีกว่า เอายังไม่มืด เช้าอยู่เลย ก็กลับบ้านเลยดีกว่า ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็มาเอาไม้ ไปคราฟท็อตดีกว่าเอาสัก 3-4 อันนี่แหละ อาจจะเอาไป craft stick เอาไป craft stick อะ เพื่อเอาไป craft torch ไม่รู้จะได้กี่อันนะครับ ผมว่าได้เกิน100 อันแหละถ้าเอา ไม้ไปเอาไม้กับถ่านไป craft torch เนี่ย99 บวกเลย โคตรเยอะ โอ้ย โคตรเยอะแต่ผมรู้สึกว่าทำไมมันคราฟช้าจังเลยอ่ะ ก็เอาขนแกะเก็บก่อนดีกว่าครับ ก็ดูในนี้ก่อน เอากระดูกเก็บด้วย แล้วก็ธนูแล้วก็ลูกธนูเอามารวมกันด้วย ก็ขึ้นกลับไปลงเหมืองต่อดีกว่านะครับ ก็ ฆ่าแกะเลย โอ้ยมันเริ่มน่าจะมืดแล้วอะ ผมก็ไม่กลัวเพราะผมจะไปลงเหมือง โอ้ย นี่แหละเหมืองตรงนี้ที่ผมจะลงเนี่ย โอ้ยมืดมากเลยอะ ทอดโอ้ย โอ้ยเขียวอื้อมาเลยอะ ตุ่มตาม ก็ปักทอดก่อนเลยดีกว่า เอาแค่นี้เองเหรอ <laughs> เฮ้ยมีเหล็กข้างบนนู้นด้วย ขุดก่อนดีกว่าอ่ะ อันเดียว โธ่ อันเดียวเองอะ ไม่มีฐานด้วยครับตรงนี้ ก็ขุดไปให้หมดเลยผมต้องการทรัพยากรมากที่สุดตอนนี้ ขุดไว้ให้เยอะๆเลยอุตส่าห์มาลงเหมืองแล้ว โคตรเยอะเลยอะฐานตอนเนี้ย ก็ไปทางอื่นต่อดีกว่า เพราะตรงนี้น่าจะหมดแล้วของ อุ้ยเจอเหล็กแต่ว่า มันมีก้อนเดียวอีกแล้วอ่ะ อุ้ยเจอทางเจอทาง อุ้ยใหญ่ซะด้วยทาง อุ้ยซอมบี้ มาแล้วหนึ่งตัว skeleton ยิงผมมาด้วย ปักท้ายกัน โอ้ย อยากเดินไปต่อทั้งซอมบี้ทั้ง skeleton อะ โคตรอันตรายเลยผมกลัวตายอีกครั้ง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชคดีมันตี ไม่ค่อยโดน ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว มื้อนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าว <laughs> ผมจะร้องเพลงเขาให้เสียทำไมเอ้ยแมงมุม แมงมุม ไปก่อนดีกว่า นี่ไงมาขุดเหล็กตรงนี้ก่อนดีกว่า อุ้ย เขียวมาเลย เจอเหล็กอีกแล้ว สองก้อนรอบนี้ เย่สองก้อน แล้วก็ถ่านอีกแล้วนะครับ ถ่านเยอะมากตอนเนี้ยผมน่าจะเอาคราฟทอสอย่างเดียวเลย เพราะถ้าเป็นเชื้อไฟ ในการเผา พวกอาหารพวกเหล็กเนี่ย ผมน่าจะใช้ไม้มากกว่า ก็เดินไปต่อเลยนะครับ โอ้ยแมงมุมทั้งแมงมุมทั้งซอมบี้เลยครับ อันตรายจริงๆโอ้ยผมตกด้วย เดี๋ยวหาทางขึ้นกัน โอ้ยทั้งซอมบี้ทั้ง skeleton โอ้ย <coughs> มันตกหลุมด้วยอ่ะ <coughs> เอามันยิงโดนกันเองแล้วก็ปล่อยไว้เลยดีกว่า มืด โอ้ยโอ้ยมันมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย ก็ดูมันสู้กันเองเลยดีกว่า ใครจะตายก่อนโอ้ skeleton ตายก่อน ก็ซอมบี้ชนะแต่ก็โดนผมฆ่าไปอยู่ดี ก็ปักทอดโอ้ยมืดมาก อุ้ยเจอเหล็กอีกแล้ว โอ้ย มันก้อนหนึ่งเหล็ก โคตรกว้างเลยถ้ำนี้ตอนนี้ โอ้ย ผมจะเดินชนทำไมเนี่ย ก็โอ้โหฐานอีกแล้ว ฐานโคตรเยอะเลยไม่มีเหล็กเลยอะ โอ้ยเขียวเขียว อุ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเกือบไปแล้ว โอ้ย อุ้ย โดนทับตายแล้ว โชคดีนะแมงมุมมากัดผมแล้วผมวิ่งหนี งั้นผมโดนกรวดทับตายแน่เลย โอ้ยเลือดจะหมด เดี๋ยวเลือดจะหมด โอ้ยโอ้ยเลือดเหลือ3หัวใจแล้ว3หัวใจ ผมจะตาย เดี๋ยวหลบก่อน กินเนื้อก่อนเนื้อหมู โอ้ยอันตรายเกินไป เจอเหล็กเจอเหล็กผมเจอเหล็กด้วย กี่ก้อนวะ3ก้อน เยอะจริงๆเลยผมทำไมผมเจอเหล็ก โคตรน้อยเลยช่วงนี้ เจอทีละ1ก้อน2ก้อน3ก้อนอะผมไม่เจอทำไมผมไม่เคยเจอ4ก้อนเลยอะ ก็ทางนี้ทางมืด น่าจะตันนะครับอ๋อนั่นไงน้ำ ก็ผมขี้ค้านไปอะผมว่ายน้ำเป็นนั่นแหละแต่ว่า เป็นแค่ในเกม <laughs> ก็ไปทางเดิมต่อดีกว่าเลือดผมก็ใกล้เต็มแล้วตอนเนี้ย โอ้ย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 ช่องแคบ ผมโดนซอมบี้ตีในช่องแคบ ก็กินเนื้อกันดีกว่าให้เลือดมันเต็มเต็มไป โอ้ยเหล็ก3ก้อน 1 2 3ได้3โอ้ย ซอมบี้ชาวบ้านกับ ซอมบี้ธรรมดา โอ้ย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 ตีไม่โดน แล้วดาบผมจะพังแล้วด้วย โคตรรันทดเลยผมเหล็กก็ไม่ค่อยมีใช้ ไปกันต่อเลยดีกว่า โอ้ย ก็ว่างเปล่าไม่มีเหล็กไม่มีอะไรเลย โธ่ เจอแต่ทองแดงกับถ่าน ทำไม monster มันน้อยจังอะอ๋อผมปักทอดแก็บหมดแล้วเนี่ย ไม่มีตัวอะไร spawn แถวนี้เลย อุ้ยเหล็กโคตรเยอะ5ก้อน6ก้อนแหละ ทองแดงอีกแล้ว โอ้ยหมดแล้ว โอ้ยผมจะเอาดาบขุดเหล็ก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โหยโคตรเยอะ12ก้อน โคตรโชคดีเลยผมได้เหล็กมารวมกัน แค่24ก็พอได้เลยครับ ก็กลับดีกว่า เพราะมันก็เหลือแต่ฐานแล้วเดี๋ยวกลับทางไหน นี่ไงทางนี้ผมจำตรงฐานได้ ก็ขุดไปหน่อยดีกว่า ขุดตรงนี้ด้วย ก็แค่นี้พอแหละผมขี้เกียจขุดละ ไหนทางกลับอะ ทางวนอะ แล้วทางกลับอยู่ไหนอ๋อทางนี้ ก็กลับเลยดีกว่า ก็ตัดตอนผมถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย กดไลค์ด้วยนะครับ ติดตาม แชร์ ไลค์ ติดตาม แชร์ ให้ช่องเล็กๆนี้ด้วยครับ กดด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ แชร์ด้วยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย